สบายดีพี่น้อง FC จากฝั่งไทยและฝั่งลาวทางต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ก็เข้ามาพบพ้อกับช่องบ่าวโตเช่นเคยพี่น้องเนาะ วันนี้ก็สิมารีวิวบรรยากาศ วันเทศกาลให้เบิ่งพี่น้องเลย ปีใหม่เนาะ ปีใหม่สงกรานต์ มาตรวจขอให้ FC ทุกคนอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อสุขทางกายและใจเนาะ ขอให้ อยู่กับครอบครัวพี่น้องเอ้ย
มีความสุข
มีความสุขเนาะ
สบายกายสบายใจ
ทั้งกายและใจพี่น้องสบายเนาะบรรยากาศรอบๆบ้านบ่าวอาหลังเด้อพี่น้อง ช่างเด่น
สบายดีพี่น้อง
เฮ็ดหยังนี่
โอ้ยมาดินร้านได้บริมาว่านกับไป ดุดป่าก็พอพาไปเก็บไม้เก็บตอกน้ำเพิ่นอยู่ ป่าดงนาจิดี
เห็นบ่
ดง
ไกลบ่
ออกไปจากนี่ประมาณมึง ประมาณ20 ลักมาเลย
ประมาณ20 ลัก น้องย่าสบายดีลุงป้าหน่อยเร็ว
แต่ว่านึกไปนะเอา
โอ้ยลาน บ่ได้เห็นลานวานนี่
ไปลินใช้
ปีใหม่
ไปลินใช้ปีใหม่นี่
ปีใหม่นี่บ่ เพื่อว่าสิลิ้นแถวเฮือนกับลงวัดนี่แหละ สงพระสงหยัง
ลงวัดเขาเปิดสบอในวัดเนี่ย
เพิ่นสงพระสงหยังนี่
เพิ่นเปิดแต่พี่น้องเปิดให้มีการสรงพระเนาะรดน้ำ
ประมาณ3 วันนี่แหละ
รดน้ำ ลวงพระเนาะพี่น้องเนาะผักที่เฮารักษานี่เป็น
รดน้ำมนต์
รดน้ำมนต์
ในวัด พระธาตุพระเฒ่าแม่เฒ่า
พังเบิ่งสวยๆเพิ่นละหรือว่ามื้ออื่นสิได้ลงวัดไปเอาพระลงไปสรงเบิ่ง
ทรงธาตุพระเฒ่าแม่เฒ่า
ครับบ่ได้ลงไปเบิ่งแต่ดนเลยพี่น้องเอ้ย
ทรงพระนี่ หลายแนวนะ
หลายแนวเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็พักเนาะพักบ่มื้อนี้ แม่นแหละปีใหม่เนาะเขาให้พักพี่น้องปกติเพิ่นว่าสิไปนำพ่อเพิ่นแหละ ไปดุดไม้ดุดตอกเพิ่นให้พ่อเพิ่นให้ไปเป็นลูกมือให้
เก็บไม้
เก็บไม้เนาะ
หักตอกแล้ว
บรรยากาศมันคือพ้น
เป็นไทยป่าได้บุกเบิกป่า
ตกอีกแล้วเนาะ มาเบิ่งพักไม่เบี่ยงกันพี่น้อง โอ้เห็นยังไม่เบี่ยง
แม่เก็บยอดบักอื้อยอดอันนี้แหละออก
เก็บยอดมังเอ้อ โอ้อะทักทายสบายดี FC นะไม่เบี่ยง
สบายดีพี่น้อง เก็บยอดบักอื้อนี่แหละพี่น้องเอ้ยอ้อมกิน
เก็บไปอ้อมบ่
แม่แหละอ้อมใส่กระเบื้องยานอกยานางหั่นแหละ
โอ้หลายเว้ย
ยอดบักอื้อยอด ดอกแค่เล็กๆน้อยๆแน่ละน้อย ยอดมันแหละ
เป็นเนาะไม่เบี่ยงปลูกนี่เนาะ
แม่
ใช้ไม่เบี่ยงเจ้านี่ใช้แนวในนี่บ่
เก็บน้ำมูนี่แหละ
โอ้พี่น้องเพิ่นปลูกเป็นเด้อพี่น้อง
ยอดพักแก้วเกิลมัน
พี่แม่นหมดแล้วนี่
ปลูกแก่งกระเป๋าทำนี่
ดินกระบวมมันเนาะไม่เบี่ยงฝนตกคืนนี้เนาะ
ตกใส่โอ้ยบ่เว้า
เมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งๆพี่น้องเลย
ตกแห้งพี่น้องเลย
อึ่งจนออกหมดเลยเนาะเป็นบ่สร้างเด่น อึ่งออกเลยบ่เมื่อคืนนี่
โอ้โหได้ออกแค่นั้นเอง
เมื่อคืนนี้เพิ่นได้ตัวหนึ่งพี่น้องเพิ่นไปการ
เมื่อนี้ก็ว่าจะไปก้านอีกตะแรง
พังเบิ่ง
น่าจะได้อยู่เขียดเลย ไปซื้อถ่านซื้อหยังถ่านได้นี่ก้อนถ่านมาใส่
ว่าสิไปกับอ้ายเพิ่นอยู่แต่ก็ย้านอ้ายเพิ่นย้านฟ้าฝนพี่น้องบ่าวโตดย้านถ่ายคลิปเนาะ ย้านเพิ่นย้าน
ย่านผ่าใหม่คนใหม่
แม่นแหละ
แตกผ่าดังพี่น้องเอ้ย
โอ้คนก็แล้วได้กบเขียดลายเขามีโคมไปคืน ปูปลากระบืนเนี่ยในน้องนี่นะ
เพชรก็เก็บเอาน้ำบุญในบ้าน
ฝนตกใหม่เด้
เก็บบักหลายเก็บ
ฝนแห้งแล้วก็ปลาบืนน้ำเลย
พอได้กินเล็กๆน้อยๆเก็บให้ลูกได้กินแม่ก็บ่ได้ปานใดดอกมักเพชรก็ได้
โอ้เก็บอันในต้นบ่นี่
เออ
นั่นแหละ
เพิ่นปลูกไว้ได้
โอ้เป็นเนาะ
ประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยฮอดแล้วบ่เดือนหนึ่งเดียว
เก็บอยู่เลย
เป็นเนาะแม่เบียงเนาะ
ฮอดแล้วบ่เดือนหนึ่งจะปลูกมาแต่ว่าสิ
เพราะว่าดินใหม่มันอยากเป็นแน่
อ๋อ
คันดินเก่าก็บ่อยากปานใด
จะเอาหยังหดสมัครเล่นนะซะ
ระยะหนึ่งหันแม่ก็ใส่ปุ๋ยหมักแค่เดียวหั้นแหล้ว
โอ้ดกเนาะมักเล่นจ้ะเนาะ
แม่นแหละ
อยู่เฮือนปลูกบ่เป็นแม่เบียงเอ้ย
มันงำอันนะ มันงำอันนั้น
อยู่เฮือนเพิ่นว่าปลูกเป็นเด้อพี่น้อง
แบบว่ามันบังกกไม้บังหยังหั้นนะ
ว่าอยู่เนาะ
ก็
จะปลูกมันโล่งดีอยู่นี่นี่
มันดินเฮาบ่ได้ใส่บ่ได้คูนใส่ใหม่
แม่นเลย
บัวระบัดมันอีหลีอีหลอแล้วจำเป็น บ่เอาใจใส่อีหลีอีหลอบ่ได้เป็น
สวนผักน้องกอย่าป่ะนี่ ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ปลูกเป็นเด้อพี่น้อง มีเบี่ยงเนาะ
เล่น
เพิ่นมีสูตรเพิ่น
ตู้
พี่แต่หมากใหญ่ๆพี่น้องหมากเด่นกันเนาะ
พอเป็นอยู่ เฮ็ดเก็บไป
ปลูกหมากเพชรนำเด้อพี่น้อง ใหญ่ๆเนาะ เออธรรมดาเว้ย โอ้พี่น้องเพิ่นปลูก
เพราะว่าประเทศก็ดีต้องใช้ปุ๋ยหมัก
บรรยากาศบ้านเพิ่นพี่น้อง
แม่มาให้มันแกง ไปหาแม่ คนออกแท้ๆได้หน่อไม้
หาหน่อไม้บ่
บ่ยาลูก หาหน่อไม้ แกงได้ลูก
คนก็เบิ่งคือสิมาอีกแล้วเนาะแม่เบียงเนาะ
เออมืดก็มาอีก
โอ้ มืดมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ยลงค่ะปีนี้ อย่าได้แข่งคนอยู่พี่น้องเลย คน
<laughs> ย่านบ่ได้รดน้ำกันดอกเนาะแม่เบียงเนาะฝนตกใส่ก็ซ้ำสิได้แข่งเลย
แม่นแหละคนก็บ่อยากปานใดแหละบ่อยากคือแต่เก่าพี่น้องเลยเพราะว่าระยะ ปีนี้ ก็ได้ยินข่าวโควิดอันนั้นอันนี้ก็เขาบ่อยากปานใดหนึ่งมากก็มีฝนตกผ่าลงนำแน่
โควิดหลายเนาะ แม่นแหละฝนก็เบิ่งคือสิตกอีกแหละพี่น้อง
บ่คือแต่เก่าได้ม่วนซื่นรื่นเริง
ปีเต
จาก 3 มื้อจนฮอด5 มื้อลางเทื่อ จึงหดน้ำเดี๋ยวนี้หันบ่อยากปานใดแล้วเบิ่งซุ่ม
แม่นเลยเนาะ แม่นละ ฟ้าใหม่ฝนใหม่เนาะ
แม่น
ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย
ฝนก็ตกแหละ มักม่วงก็บ่อยากเป็นปานใดพี่น้องเอ้ยปีนี้แต่เก่าบ่ได้เว้ามักม่วงแคมหนองค่ะ ม่วงไข่
ว่าจะได้ไม่เบียงเลย
แต่เก่าบ่เห็นบ่มักม่วงความดกอันนี้แนมหามักม่วงยังบ่เห็นแหละ ระยะนี้ค่ะ
อ๋อ แม่นเลยเนาะ
เขาบ่มีความพยายามบ่ได้
ดอกไม้พี่เนาะ
เฮ็ดเด้อเด้อ
ดอกไม้เพิ่นปลูกเนาะโอ้
ดอกไม้พอต้นแหละปลูก
งามเนาะมันถึกยามฝนเนาะมีเพียง
ใช้คือกัน บางเทื่อก็แม่ปลูกมันกกอันนั้นเด้อกกเจ้าแม่กวนอิมแม่ปลูก
แม่บ่อยากไปลิ้นน้ำร้านจะบ่ร้านเมฆบ่ปีใหม่
แผ่ อยากไปอยู่ยังบ่ทันได้มี
ว่าอยู่เนาะ
เวลา
บ่มีเวลา
มื้อใดมีเวลาก็จัง ไป อยากไปอยู่ลิ้นนำหลานก็ได้
เดี๋ยวนะเพิ่นกินฮอดแม่เฒ่าเพิ่นเลยบ่จักเนาะร้านเพิ่นเนาะ บ่ได้ไปดน
<laughs> ระยะวังก่อนๆก็มากับพวันเด้
โอ้
เฒ่าเมฆเพิ่น
แม่นเลยเนาะ
หาวหันหลายเติบแล้วเมฆก็ได้
เริ่มใหญ่แล้ว
แม่นแหละ
เจ้าคุณทองพี่น้อง ห้องแจ้วแจ้วอยู่ มาอยู่พี่เลย เอานี่ ลืมกันแล้วบ่ ลืมกันแล้วบ่เดี๋ยวนี้ มันก็ลืมกันแล้วพี่น้องเลย เอาแม่เบี้ยง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบขอลาไปก่อนนะพี่น้องเด้ออ่ะให้แม่เบี้ยงอวยพรให้
แม่นแหละ
FC ก่อนพี่น้อง
แม่ก็ขอลาคือกันเด้อขอจงให้ FC มีสุขภาพเข้มแข็งในระยะปีใหม่นี่
แม่นแล้ว
ให้มีอายุมั่นขวัญยืนไปทางใดก็ให้ตลอดปลอดภัยเด้อ หมดสุขุสุคนนั่นแหละเนาะผู้ที่อุปถัมภ์ค้ำสู้ครอบครัว ของแม่
แต่ละคนเนาะแม่นเลย
คือแม่เปียงแม่ซีนี่แหละ
ขอให้สุขทั้งกายและใจเนาะแม่เบี้ยงเนาะเอา
แม่นแหละขอให้สุขทั้งกายและใจ
ลาไปก่อนพี่น้อง
ปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นเด้อขอลาก่อนเด้อ
บ๊ายบายพี่น้อง
นั่นแหละ